ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ซอมบี้กินสมองของคุณ ในความเป็นจริงไม่เพียงการโปรโมทเล็กๆบนโลกออนไลน์เท่านั้นซุนเย่าหัวยังจัดการโปรโมทที่เกี่ยวข้องนอกอินเทอร์เน็ตอีกด้วย วันรุ่งขึ้นในงานมหกรรมเกมบลูมูนซุนเย่าหัวสวมหน้ากากอนามัยยืนอยู่ไม่ไกลจากบูธเกม บูธเกมนี้มีตัวละครทั้งหกตัวอักษรตัวใหญ่เขียนว่าพืชปะทะซอมบี้เด่นหรา บริเวณหน้าบูธเด็กสาวแต่งตัวสวยกลุ่มหนึ่งถือป้ายโปรโมทบนป้ายมีข้อความเขียนว่า ทดลองเล่นเกม สิบ นาทีรับฟรีคูปองส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับร้านอาหารในเครือเยี่ยนเยี่ยนคาเทอริง หนึ่งคนต่อหนึ่งใบ ลองเล่นเกมแล้วรับคูปอง เยี่ยนเยี่ยนคาเทอริง ฉันรู้จักร้านเครือนี้หม้อไฟของพวกเขาอร่อยมากในเมืองซูมีหลายสาขา งั้นเราไปรับคูปองกันดีกว่า ในมหกรรมเกมมีคูปองร้านอาหารด้วย แถวบ้านเรามีร้านอาหารในเครือเยี่ยนเยี่ยนคาเทอริงพอดี รีบไปรับคูปองกันเร็ว ลองเล่นสักสิบนาทีแล้วรับคูปอง สิบนาทีได้ใช่ไหมงั้นก็ลองเล่นๆไปก่อนแล้วกัน อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ บรรดาผู้ที่ชื่นชอบในเกมในมหกรรมเกมซึ่งเดิมทีไม่สนใจเกมสไตล์พืชปะทะซอมบี้ เพราะในคำแนะนำบอกว่าเป็นเกมปริศนาเชิงกลยุทธ์ขนาดเล็ก ผู้เล่นส่วนใหญ่ในมหกรรมเกมไม่ชอบเกมขนาดเล็กเช่นนี้ อย่างไรก็ตามการโปรโมทกลับดึงดูดพวกเขาได้ไม่นานก็มีคนกลุ่มหนึ่งเฮและโลกันมาทดลองเล่นเกมเพื่อคูปองจากเครือเยี่ยนเยี่ยนคาเทอริง ไม่ทันไร ก็ครบสิบนาทีอันที่จริงได้รับคูปองมาอยู่ในมือแล้ว แต่คนที่ทดลองเล่นกลับยังไม่ลุกจากเก้าอี้ ถึงขั้นที่ลืมเรื่องคูปองไปแล้วด้วยซ้ำ และเล่นเกมต่อไปอย่างเพลิดเพลิน เกมนี้สร้างสรรค์มาก ตอนแรกไม่อยากเสียเวลาสิบนาทีนึกไม่ถึงว่าจะน่าสนใจขนาดนี้ติดงอมแงมเลยทีนี้ นี่คือความรู้สึกของเกมเชิงกลยุทธ์แบบเรียลไทม์สินะ สนุกกว่าเกมอื่นๆในงานนี้ตั้งเยอะ เกมนี้เล่นยังไงอะทำไมฉันเข้ามาก็โดนซอมบี้กินสมองแล้ว นายต้องปลูกทานตะวันทานตะวันผลิตแสงแดดซึ่งสามารถเก็บไปซื้อต้นไม้ชนิดอื่นได้ ให้ตายสินี่คือแนวคิดของเกมแนวธุรกิจ ฉันลองเช็คดูแล้วตอนนี้เกมนี้ดาวน์โหลดได้ เดี๋ยวกลับไปโหลดเลย อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ นิทรรศการเกมในโลกนี้เกมจำนวนมากซึ่งเปิดตัวแล้วมักได้รับการโปรโมทผ่านมหกรรมเกม นับว่าเป็นความพยายามซึ่งสอดคล้องกันระหว่างออนไลน์และออฟไลน์ ซุนเย่าหัวมองดูสถานการณ์นี้จากระยะไกล รอยยิ้มผุดบนใบหน้า เกมนี้ที่รุ่นน้องเป็นคนออกแบบสุดยอดไปเลย เจ้าหน้าที่เริ่มโน้มน้าวผู้ทดลองเล่นเกมกลุ่มแรกให้ลุกจากที่นั่งแล้ว ด้านหลังมีคนมาห้อมล้อมมากขึ้นเรื่อยๆ บางคนมาเพื่อคูปองขณะที่บางคนเห็นคนอื่นเล่นจึงนึกสนใจและอยากลองเล่นบ้าง คนข้างหน้ารีบหน่อยสิ สิบนาทีแล้ว ถึงคิวของพวกเราแล้วนะ เกมนี้น่าสนใจมากผมขอลองเล่นดูหน่อย คนนั้นอ่อนมากสิบนาทีก็ถูกซอมบี้กินสมองไปตั้งหลายรอบ ดูฉันซะก่อนผ่านด่านในรอบเดียว อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ เสียงดังจ๊อกแจ๊กจอแจผู้คนจำนวนมากต่างเร่งเร้าผู้เล่นที่อยู่ตรงหน้า ไม่ทันไรความคึกคักของบูธพืชปะทะซอมบี้ก็ดึงดูดความสนใจจากบูธอื่นๆเช่นกัน ผู้คนแต่ละบูธต่างมองหน้ากัน เกมอะไรนะ คนต่อคิวเยอะขนาดนี้ บ้าน่ะ เกมปริศนาเชิงวางกลยุทธ์ ของแบบนี้เทียบกับผลงานชิ้นเอกแนวการต่อสู้ที่สไตล์ภาพสุดอลังการของเราได้หรือ จะเทียบกันได้ยังไง แน่นอนว่านี่เป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นในเวลานี้เนื่องจากเกมนี้สามารถดาวน์โหลดออนไลน์ได้แล้ว หลายคนจึงเล่นเกมนี้ไปพร้อมกัน ไม่ว่าอย่างไรก็อยู่บนอินเทอร์เน็ต เกมนี้เริ่มได้รับความนิยมขึ้นมาแล้ว ในหอพักแห่งหนึ่ง นักเรียนคนหนึ่งนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ คลิกเมาส์เพื่อรวบรวมแสงอาทิตย์ และปลูกปืนถั่วหนึ่ง เพื่อนร่วมห้องซึ่งอยู่ด้านข้างต่างเข้ามาล้อมรอบ เอ๊ะ นี่เกมอะไรนะ น่าสนใจมากเลย ระวังซอมบี้ตัวนี้กำลังมาแล้ว ทำไมมีซอมบี้ปรากฏตัวพร้อมกันมากขนาดนี้ ด่านนี้แพ้แล้ว ให้ตายเถอะพริกแดงนี่โหดมากฆ่าซอมบี้ตายทันที เจ้าสีฟ้านี่ลดความเร็วได้ด้วย น่าสนุกเกมนี้ชื่ออะไรเหรอ พืชปะทะซอมบี้ จุดจุดจุด ในบริษัทแห่งหนึ่ง พนักงานคนหนึ่งแอบเล่นเกมขณะที่เจ้านายเผลอ ทุกครั้งที่เจ้านายเดินผ่านเขาจะซ่อนหน้าต่างเกมอย่างรวดเร็ว ท่าทางคล่องแคล่วทีเดียว เพื่อนร่วมงานบางคนสังเกตเห็นแล้ว โอ้โห แอบเล่นเกมอีกแล้ว น่าเบื่อมากแอบปลูกทานตะวันในเวลางานเนี่ยนะ ไม่สิ ข้างหลังมีซอมบี้ เล่นแบบนี้นี่เอง นี่คือเกมที่เพิ่งออกใหม่หรือ เกมนี้ชื่อพืชปะทะซอมบี้สินะดาวน์โหลดจากไหน แพลตฟอร์มบลูมูนสิบหยวนก็ดาวน์โหลดได้แล้ว จุดจุดจุด ในอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ มีคนกดเข้าแพลตฟอร์มเกมบลูมูนและเปิดพืชปะทะซอมบี้ เพื่อนๆต่างงุนงง นายมาตีป้อมไม่ใช่หรือไง ทำไมมาเล่นเกมเด็กๆแบบนี้ล่ะ เข้ามาเลยจิตวิญญาณวีรบุรุษมาแล้ว เล่นเกมนี้หมายความว่าไง ปิดด่วน หืมซอมบี้ตัวนี้กำลังเต้นท่า moonwalk ดูน่าสนใจอยู่นะ งั้นมาเล่นด้วยกันไหม ให้ตายสิสนุกจริงด้วย จากหนึ่งเป็นสิบจากสิบเป็นร้อยหลังจากนั้นจากพันเป็นหมื่น และเมื่อตกกลางคืนเกมนี้ก็มีแนวโน้มเป็นที่แพร่หลายขึ้นมาแล้ว เว็บบอร์ดเกมหลายแห่งกำลังพูดคุยถึงเรื่องนี้ เกมอะไร พืชปะทะซอมบี้ พืชอะไรซอมบี้อะไรฟะเนี่ย ฉันกำลังเล่นอยู่ผ่านมาถึงเลเวลสามสิบสองแล้วไม่รู้ว่ามีทั้งหมดกี่เลเวลแต่เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ ที่แท้ก็ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวที่เล่นเกมนี้ เกมนี้น่าสนใจมากซอมบี้ผู้เฒ่าแบกซอมบี้เด็กไว้บนหลัง ซอมบี้เด็กน่ารักมากเลย เกมนี้เล่นแล้วติดผมเล่นเกมนี้จนไม่เป็นอันทำการบ้านเลย ด่านสี่สิบสองผ่านยังไงเล่นมาทั้งวันแล้วยังติดอยู่ที่ด่านนี้ โถเว้ยโดนซอมบี้กินสมองอีกแล้ว ซอมบี้ฝูงใหญ่น่าตื่นเต้นจริงๆ บ้านเนี่ยซอมบี้ฝูงใหญ่ ฟังดูน่าสนุกขนาดนี้ ไม่ได้การละผมเองก็ต้องโหลดบ้าง มีที่ไหนกันซอมบี้ฝูงใหญ่ผมเล่นมาตั้งหลายด่านใช้โปรแกรมปรับความเร็วสี่เท่า ยังหาซอมบี้ผู้หญิงไม่เจอเลยสักตัว นับประสาอะไรกับซอมบี้ฝูงใหญ่อยากรู้ว่าสรุปแล้วผมจะตามมาหาซอมบี้ฝูงใหญ่ได้จากไหน เล่นถึงด่านที่ห้าสิบซอมบี้ฝูงใหญ่จะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน พอถึงตอนนั้นคุณแทบต้องตบรางวัลให้นักออกแบบเกมอย่างงาม ด่านที่ห้าสิบ เกมนี้มีหลายด่านขนาดนั้นเลยเหรอ ให้ตายเถอะตอนนี้ซอมบี้ว่ายน้ำได้ด้วยแต่จริงๆแล้วน่ากลัวมากฉันจะสู้เพื่อซอมบี้ฝูงใหญ่ อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว การพูดคุยดึงดูดผู้เล่นมากขึ้น ไม่รู้ว่าบางคนเล่นจนถึงกี่โมงกี่ยาม ในที่สุดก็มียอดฝีมือผู้เพียรพยายามผ่านเข้ามาถึงด่านที่ห้าสิบ ยอดฝีมือผู้เพียรพยายามคนนี้บนบนอินเทอร์เน็ตโกหกด่านที่ห้าสิบไม่มีซอมบี้ฝูงใหญ่สักหน่อย หลังจากนั้นก็มีคนถอนหายใจ ซอมบี้ทำลายพืชบนโลกได้แล้วเข้าไปในบ้านจับคุณที่กำลังหวาดกลัวจากนั้นก็เปิดกระโหลกหาสมองของคุณอย่างตั้งตารอ หลังจากนั้นซอมบี้ก็กลับออกไปด้วยความผิดหวัง เอาเถอะ ไม่ว่าจะมีเรื่องไร้สาระเกิดขึ้นมากมายระหว่างทาง ไม่ว่าจะมีพืชที่ได้รับเสียงชื่นชม หรือคำก่นด่าด้อยค่าจากทุกคนสักกี่ต้น โดยรวมแล้วเกมนี้กลายเป็นกระแสฮิตขึ้นมาได้จริงๆ คนพูดถึงเกมนี้มากขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตาม บางคนสังเกตเห็นว่าในบางด่านมีซอมบี้เต้นท่า moonwalk ซอมบี้เต้นท่า moonwalk ของอาจารย์เซี่ยในทำเอาฉันขำแทบแย่ นั่นสิด้านข้างมีซอมบี้ร้องประสานเสียงอีก ซอมบี้เต้นได้ด้วยตลกมากฮ่าฮ่าซอมบี้ระดับสูงทำได้ทุกอย่าง ถ้าวันที่โลกแตกมาถึงจริงๆแล้วซอมบี้ทำได้ถึงระดับนี้มวลมนุษยชาติจะต้องหนาวแน่ๆ เดี๋ยวนะ ทำไมฉันเห็นซอมบี้ที่กำลังร้องเพลงคลอถึงดูเหมือนซุนเย่าหัวจากราชวงศ์ปลาเลยล่ะ ถ้าพูดแบบนั้นซอมบี้ที่กำลังเต้น moonwalk คือพ่อเพนไงเหรอ เพื่อมีคนค้นพบจุดบอด นอกจากการพูดคุยดังกล่าวยังมีผู้เล่นหลายคนที่ติดแงกอยู่ที่ด่านใดด่านหนึ่งและขอเคล็ดลับจากผู้เชี่ยวชาญ เกมนี้ยากขึ้นเมื่อเล่นต่อไปเรื่อยๆ ไม่ทันไรก็มีชาวเน็ตเข้ามาสำแดงความเทพและงัดเคล็ดลับเด็ดของตนเองออกมา นอกจากนี้ยังมีผู้ที่ไม่พอใจกับการแก้ปัญหาเดียวและเริ่มใช้วิธีการที่แตกต่างในการจับคู่พืชเพื่อเอาชนะซอมบี้ มีการวิเคราะห์และเปรียบเทียบกันว่าวิธีการจับคู่แบบใดเหมาะสมที่สุดและคุ้มค่าที่สุดในการผ่านด่าน แน่นอน นอกจากนี้ยังมีผู้เล่นทั่วไปบางคนที่ปลูกดอกไม้อย่างเงียบเชียบ ยังมีคนอื่นๆที่เชี่ยวชาญในโหมดผจญภัยท้าทายความสามารถด้วยวิธีการเล่นที่แปลกใหม่ สรุปแล้วเกมนี้เป็นที่นิยมมาก แม้แต่หลินเยวียนยังสัมผัสได้ถึงความนิยมของเกมนี้ เพราะเมื่อลงไปชั้นล่างก็เห็นพี่สาวซึ่งเพิ่งเลิกงานกำลังลากหลินเหยาไปยิงซอมบี้ที่ห้องนั่งเล่น รู้จักเกมนี้ได้อย่างไร วันนี้ช่วงพักที่บริษัทมีแต่คนเล่นเกมนี้ หลินเซวียนตอบกลับโดยไม่เงยหน้า อยากมาเล่นด้วยกันไหมล่ะ น้องสาวเสริม สนุกมากเลย หลินเยวียน สมแล้วที่เป็นเกมคลาสสิกที่ฮิตติดเทรนด์ในโลกเดิม และในเวลานี้ วงการเกมก็สังเกตเห็นเกมนี้ซึ่งถือกำเนิดขึ้นมากระทันหัน ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เยวียนหัวเกม ชูโจว พนักงานในแผนกวิจัยและพัฒนาเกมแห่งหนึ่งกำลังง่วนอยู่กับการเล่นเกมพืชปะทะซอมบี้ โดยสำรวจโหมดการเล่นต่างๆในเกม เกมนี้เป็นที่นิยมตั้งแต่เปิดตัว เพื่อการเรียนรู้และพัฒนาบริษัทหลายแห่งในวงการเกมจึงศึกษาว่าเกมนี้มีความพิเศษอย่างไรกันแน่ ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าใด นักวางแผนและนักออกแบบบางคนในบริษัทต่างอุทานออกมา นักออกแบบเกมนี้ไม่ธรรมดา จังหวะในการอัพเลเวลควบคุมได้ดีมาก ซอมบี้มีการอัพเลเวลอย่างต่อเนื่อง พืชที่ผู้เล่นเลือกก็สามารถอัพเลเวลได้อย่างต่อเนื่องเช่นกัน เพื่อป้องกันไม่ให้คนเล่นรู้สึกเบื่อหลังจากผ่านด่านมานานเกินไป ยังมีโหมดพิเศษซึ่งเป็นมินิเกมสนุกๆให้เลือกเล่นตัวอย่างเช่นเกมที่ใช้ผลแตงเป็นลูกโบลิ่งเพื่อโจมตีซอมบี้ก็น่าสนใจมาก แถมรูปแบบการเล่นพิเศษเหล่านี้จะปลดล็อกได้เมื่อผ่านด่านเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่านั่นทำให้ผู้เล่นหลายคนเกิดแรงจูงใจมากพอที่จะผ่านด่านให้ได้ ไม่ใช่แค่นี้แม้แต่การผ่านด่านยังออกแบบให้มีการเปลี่ยนแปลงอีกมาก การค้างอยู่ที่ด่านเดิมบ่อยๆจะทำให้ผู้เล่นเหนื่อยอย่างแน่นอน เพราะงั้นด่านต่อๆไปจึงมีโหมดกลางคืนเพิ่มขึ้นมา แล้วก็โหมดสนามโหมดหมอกอีกแนวคิดในการออกแบบเจ๋งสุดๆ ผมอยากหยุดทุกครั้งที่ผ่านไปหนึ่งด่าน แต่กลับอดใจไม่ไหวต้องเล่นต่ออีกด่านหนึ่ง ความคิดสร้างสรรค์น่าทึ่งมากบริษัทไหนผลิตเนี่ย เยวียนหัวเกม เหมือนจะเป็นบริษัทเกมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ ชื่อจดทะเบียนของบริษัทคือ เยวียนหัว นี่คือชื่อที่ซุนเย่าหัวตั้งเรียบง่ายตรงไปตรงมาเขาใช้หนึ่งคำจากชื่อของตนและอีกหนึ่งคำจากชื่อของรุ่นน้อง อันที่จริงเดิมทีซุนเย่าหัววางแผนจะให้หลินเยวียนเข้าถือหุ้นเพิ่ม แต่หลินเยวียนปฏิเสธ หลินเยวียนทำงานเกี่ยวข้องกับการออกแบบเกมตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่จำเป็นต้องถือหุ้นมากที่สุด เขาคิดด้วยซ้ำว่าซุนเย่าหัวให้เขามามากเกินไป ยิ่งไปกว่านั้นหลิงเยวียนยังรู้สึกสนุกกับการเป็นผู้ถือหุ้นที่ไม่ต้องทำงาน มากกว่าการเป็นเจ้านายที่ต้องรับผิดชอบภาระหน้าที่อย่างเอาเป็นเอาตาย ขณะเดียวกัน ชินฉีชูเยี่ยนและฮาน สถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันเกิดขึ้นไปทั่วทุกที่ บริษัทเกมรายใหญ่แต่ละแห่งล้วนศึกษาเกมพืชปะทะซอมบี้ เยวียนหัวเกมบริษัทเกมน้องใหม่ได้ก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งอุตสาหกรรมเกมเป็นครั้งแรก และบนเว็บไซต์เกมบางแห่ง บทความและรีวิวเกี่ยวกับเกมพืชปะทะซอมบี้ปรากฏขึ้นมากมาย สื่อมืออาชีพในวงการเกมต่างชื่นชมเกมนี้ แม้แต่สื่อนอกอุตสาหกรรมเกมหลายรายก็รายงานข่าวเกี่ยวกับเกมเกมนี้ไม่น้อย บนเว็บไซต์วิดีโอ ทั้งยังมีเกมเมอร์มืออาชีพซึ่งใช้บัญชี วี ไอ พี หลายคนออกมารีวิวเกมพืชปะทะซอมบี้นี้ ยกตัวอย่างเช่นเจ้าของบัญชี วี ไอ พี ซึ่งใช้ชื่อว่า หลิงซิน หนึ่ง ซึ่งสตรีมเพื่อประเมินเกมนี้ในทันที สวัสดีครับทุกคนผมคือเสี่ยวซินซินของพวกคุณ เกมที่เราจะมารีวิวในวันนี้คือพืชปะทะซอมบี้ ซึ่งเป็นเกมที่ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงสองวันมานี้ ตอนแรกแฟนๆบอกให้ผมรีวิวเกมนี้ผมปฏิเสธไปทุกคนน่าจะรู้ว่าเกมแนวปริศนามักมีกราฟิกที่เรียบง่าย โปรแกรมที่เรียบง่ายและวิธีการเล่นที่เรียบง่ายผมไม่เคยรีวิวเกมประเภทนี้เลยเกมกราฟิกสามมิติชั้นนำทีที่เพิ่งออกใหม่ไม่น่าลองกว่าหรือครับ โอ้โหสนุกมากคนออกแบบเกมนี้สุดยอดไปเลย ผมรับประกันได้เลยว่าครั้งนี้ผมไม่ได้รับเงินมาแบบซี้ซั้วอย่างแน่นอนหลายคนที่เคยเล่นเกมนี้เป็นพยานให้ฉันได้ว่าเกมนี้คือผลงานชิ้นเอกที่มอบแนวคิดแปลกใหม่ให้กับเกมปริศนาเชิงกลยุทธ์อย่างแท้จริง พวกคุณลองดูนี่ น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับวิธีการเล่นโดยวางแผนแบบเรียลไทม์ แนวความคิดของเกมป้องกันป้อมความสนุกของเกมแนวสะสมและพัฒนา ยิ่งไม่ต้องพูดถึงมินิเกมที่น่าสนใจไม่รู้จบอีก เมื่อเทียบกับเกมประเภทเดียวกันแล้ว เกมนี้เป็นหนึ่งในเกมไขปริศนาที่น่าตื่นเต้นที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราสามารถดาวน์โหลดเกมนี้ได้ในราคาแค่สิบหยวน ในนั้นไม่มีโฆษณาและไม่มีไอเทมที่ต้องจ่ายเงินซื้อ คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆไปเลยละครับ เป็นเกมที่ใจดีใจดีต่ออุตสาหกรรมเกม ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นต้องพูดถึงคือ เพลงประกอบของเกมนี้คลาสสิกมาก เชื่อว่าคนที่เคยเล่นเกมพืชปะทะซอมบี้คงจะคุ้นเคยกับเพลงประกอบเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ยิ่งเล่นไปเรื่อยๆก็จะได้ฟังเพลงประกอบจนคุ้นหูแต่พวกคุณอาจไม่ทันได้สังเกตว่าผู้ประพันธ์เพลงนี้น่ะคืออาจารย์เซี่ยเนย ใช่แล้วครับเพลงประกอบเกมนี้มาจากปลายปากกาของอาจารย์เซี่ยเนย สำหรับเพื่อนๆที่เล่นเกมนี้ขอแนะนำให้ตั้งใจฟังเพลงประกอบ อาจารย์เซี่ยเนยคือเทพตลอดกาล อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ เจ้าของบัญชี วี ไอ พี นี้อยู่ระดับแนวหน้าของหมวดเกม คำแนะนำของบัญชีระดับ วี ไอ พี เช่นนี้ เป็นวิดีโอโปรโมทความยาว สามสิบ นาที ชื่นชมทุกอย่างตั้งแต่ความสนุกของเกมไปจนถึงเพลงประกอบ ผลลัพธ์ยอดเยี่ยมมาก ในไม่ช้าผู้เล่นที่ไม่เคยเล่นมาก่อนก็ถูกความอยากรู้อยากเห็นดึงดูดเข้าสู่เกม ส่วนผู้ที่เคยเล่นต่างแสดงความคิดเห็นกันอย่างเนืองแน่น เกมนี้คุ้มค่าจริงๆวันนี้ฉันเล่นเกมทุบขวดบางครั้งก็ทุบได้ซอมบี้บางครั้งก็ทุบได้ต้นไม้มาทำลายซอมบี้ ทุกครั้งที่ชนะผมอยากจะตะโกนนะว่าซอมบี้กินสมองของคุณแล้ว ฉันเชื่อที่ซินซินบอกว่าครั้งนี้ไม่ได้เสียเงินเปล่า เกมนี้ไม่มีอะไรต้องพูดมากแต่ซินซินเปิดเผยอะไรบางอย่างหรือเปล่า ฮ่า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 ใครเลยจะคิดว่าจะมีวันที่เหลียงซินรีวิวเกมไขปริศนากับเขาด้วย ปกติเหลียงซินจะไม่รีวิวเกมใดๆนอกจากเกมฟอร์มยักษ์ระดับ Triple A แต่การรีวิวของซินซินเป็นมืออาชีพจริงๆฉันนึกไม่ถึงเลยว่าเกมนี้จะซับซ้อนขนาดนี้ นักออกแบบเก่งไปอีกดนตรีประกอบเป็นของพ่อเพนไงเกมเกมนี้น่าสนใจจริงๆเชิญพ่อเพนไงมาลงมือได้ด้วย บ้าน่าถึงว่าละทำไมเพลงถึงเจ๋งมากพ่อเพนไงฝีมือยอดเยี่ยม ตอนนี้เปิดเกมมาเพื่อฟังเพลงประกอบโดยเฉพาะอัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยวหลังจากเผยแพร่บทวิจารณ์แล้วบัญชี วี ไอ พี ซึ่งใช้ชื่อว่าเหลียงซินกดเปิดหน้าต่างแชทบนโทรศัพท์มือถือพิมพ์ว่า อาจารย์หัวคุณดูวิดีโอหน่อยว่าเป็นยังไงดีมากครึ่งชั่วโมงผ่านไปอีกฝ่ายตอบกลับในที่สุดถึงแม้อีกฝ่ายจะตอบกลับช้าเหลือเกินแต่เกมเมอร์คนนี้กลับไม่ได้อารมณ์เสียมีหนำซ้ำยังมีท่าทีเคารพมากขึ้น เนื่องจากอีกฝ่ายไม่เพียงแต่พิมพ์กลับมาแต่ส่งซองแดงมูลค่า หนึ่งหมื่น หยวนมาพร้อมกัน ต้องเข้าใจว่าสำหรับงานนี้อีกฝ่ายได้ตบรางวัลให้อย่างงามความใจกว้างของเขานั้นเกินกว่าที่ผู้ว่าจ้างคนอื่นๆมากแล้ว ส่วนซองแดงนี้พิเศษสุดๆขอบคุณอาจารย์หัวถ้าต้องการอะไรในอนาคตบอกฉันได้เลยนะคะ เหลียงซินตื่นเต้นสุดขีดอีกฝ่ายไม่ตอบแต่เหลียงซินกลับยังคงไม่ได้ไม่พอใจและคิดว่าอีกฝ่ายควรเย็นชาเช่นนี้ถึงจะเหมาะสม คนคนนี้คือผู้ยิ่งใหญ่เจ้าของเยี่ยมเยี่ยมคาเทอริงซุนเย่าหัวเยี่ยมเยี่ยมคาเทอริงคือธุรกิจอาหารดาวรุ่งพุ่งแรงซึ่งขยายสาขาไปหลายสิบแห่งในช่วงเวลาเพียงไม่กี่ปี ชื่อเสียงของแบรนด์นั้นยอดเยี่ยมซุนเย่าหัวในฐานะเจ้าของธุรกิจสามารถเรียกได้ว่าเป็นพ่อมดทางธุรกิจ หนึ่งในร้านอาหารในเครือเยี่ยมเยี่ยมคาเทอริงได้รับการรับรองให้เป็นร้านอาหารระดับห้าดาวโดยนิตยสารอาหารชั้นนำเทาทียอ ต้องเข้าใจว่ามีร้านอาหารเพียงประมาณหกสิบแห่งเท่านั้นในทำเนียบร้านอาหารห้าดาวของเทาทียอ คนทั่วไปจะไปกินอาหารสักมื้อที่ร้านอาหารประเภทนี้หากมีไม่ถึง ห้าพัน หยวนไม่มีทางได้กิน ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงอาจารย์หัวคนนี้ก้าวเข้าสู่วงการเกมเป็นครั้งแรกและสร้างเกมระดับพืชปะทะซอมบี้ออกมา ผู้ยิ่งใหญ่ระดับนี้ถูกลิขิตชะตามาให้ครอบครองวงการธุรกิจเหลียงซินจึงกระตือรือร้นเป็นอย่างยิ่ง ใช่เหลียงซินได้เงินแล้วอย่างไรก็ตามเงินที่เหลียงซินได้นั้นควรค่าแก่มโนธรรมของเขา เกมนี้เป็นเกมที่ดีโดยเนื้อแท้ของมันเองการรีวิวและการโปรโมทของเธอประหนึ่งเติมบุปผาบนดิ้นแพรไม่ใช่การหลอกลวงผู้บริโภคและแฟนคลับ จริงสิถ้าอีกฝ่ายไม่เข้าสู่อุตสาหกรรมเกมตนคงไม่สามารถเข้าถึงขาใหญ่ระดับนี้ได้หรอก สิ่งที่เหลียงซินไม่รู้ก็คืออาจารย์หัวผู้ยิ่งใหญ่ในใจของเขานั้นกำลังมองดูยอดดาวน์โหลดของเกมพืชปะทะซอมบี้ซึ่งกำลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีความสุขและเอ่ยด้วยความคาดหวัง รุ่นน้องน่าจะมีความสุขมากการรีวิวเกมนั้นทำได้ดีจริงๆและคนคนนี้ยังรู้ว่าจะต้องเน้นย้ำเกี่ยวกับเพลงประกอบและนั่นทำให้เขาสมควรได้รับซองแดงเป็นกำลังใจ หนึ่ง เลียงซินหมายถึงมโนธรรมหรือจิตใจอันดีงามจบตอนออนออน